นะฮะ ขอบคุณมากครับพะแพงที่ให้เกียรติผม
โอ้ย
ให้เกียรติให้ผมมาร้องที่นี่
เหมือนกันค่ะขอบคุณที่มา
ตอนแรกพะแพงบอกว่างานชิลมาก
ชิลไงก็ได้ชิล
พอมาถึงปุ๊บโอ้โห นะฮะ
<laughs> ก็ได้ชิวๆ
น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผม
<laughs> ดูนับอายุดิข้างหน้า
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
พันหนึ่ง นี่นี่สองคนนี้ก็พันหนึ่ง น่ะ
ไม่ไม่ถึงจ่ายให้พะแพงพันหนึ่งใช่ไหม
เอาไม่ใช่อายุอายุ
อ้าว
อายุรวมกันอยู่โอ้โห
นะฮะก็ก็อย่างที่ทุกคนอยู่ในเอ่อที่อยู่ในที่นี้ก็ทราบนะฮะว่าวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวัน สำคัญทางศาสนานะครับผม มาฆบูชาใช่ไหมครับ อ๋อเมื่อวานเลยครับ เป็นวันสำคัญของทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะฮะ
อืม
ก็ เรามาร้องเพลงด้วยกันนะครับเหลือเพลงนึงครับ
แน่
ร้องเพลงนี้ด้วยกันให้พะแพงครับผม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday birthday to you Happy birthday Happy birthday นะฮะผมขออวยพรนิดนึงแล้วกันนะครับ ครบรอบอายุยี่สิบห้าแล้วใช่ไหมครับพะแพง
เอ้ย ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองใช่ไหมครับก็ขอให้ ผลิตผลงานดีๆร้องเพลงเพราะๆแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆมีความสุขทุกวันครับพะแพงครับ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you
ขอบคุณมากพี่ดิว
ครับ
จริงๆแล้วดีใจมีของเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้พี่ดิวนะคะ
เป็นเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
แปลกนะ แปลกนะเอ่อหนูอยู่ True Music นะคะ
ครับผม
อยู่ Sony Music ใช่ไหม
ครับ
แต่ เอ็ม วี เปิดเยอะกว่าหนูอีกนะคะ Better Weather
ฮะ โอ้โหขอบคุณมากครับรู้สึก
อันนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับผมรู้สึกเหมือนออกรายการน้าต่อยนะฮะ นี่เป็นภาพทางรายการได้เตรียมไว้ให้นะฮะ รู้สึกดีไปอย่างนั้นเลยเหมือนได้ออกเลยนะฮะ
เออใช่ ใช่แล้วค่ะ
มีอีกเหรอครับ
มีอีกอันนี้วง
โอ้โห
Better Weather นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นพี่ดิว Better Weather
โอ้โหน่ารักมากขอบคุณครับ
ถือไหวไหมพี่ โอเค ขอบคุณจริงๆนะคะพี่ดิวที่ให้เกียรติมาวันนี้นะคะ
ครับพะแพงครับ
ดีใจมากๆว่า
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับก็ หลังจากผมร้องเพลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ทุกๆคนร้องเพลง
อันนั้น
Happy Birthday แล้วนะครับยังมี โชว์สุดพิเศษนะครับเป็นเต้นระบำชาวเกาะนะครับผม เอาทีมงานไปไหนครับไม่ใช่นะฮะมี ยังมี เพื่อนๆน้องๆยังอยากจะบอกว่าแพงอยู่นะครับผมก็ไม่ทราบว่าคืออะไรเอาเชิญแล้วกันนะครับผม
เซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว
ก็ ในฐานะวันเกิดพะแพงนะคะ ก็แฟนคลับทุกๆคนก็เรามีเพลงเพลงหนึ่งอยากมอบให้พะแพง ก็ให้แฟนคลับทุกคนช่วยกันร้องให้พะแพงด้วยนะ เพลงนี้
เพลงอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะเพลงอ่ะ อุ้ยมันจังเลย มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา
ก็จะมี เอ็ม วี ด้วย ฉันรู้เธอไม่สบายใจ และรู้มีใครมากมายนั้นมองเธอผิด สิ่งที่เธอคิดไม่มีใครเห็น และเข้าใจ ถึงแม้ว่าใครจะยังไง ถึงแม้ว่าใครต่อใครไม่ให้โอกาส ในวันที่แพ้เพราะเธอทำพลาด จะวันไหน ฉันอยากจะขอให้เธอเข้าใจว่าต่อให้ใครไม่รัก ต่อให้ใครไม่สน แต่อยากจะขอให้เธออดทนไม่ต้องไปหวั่นไหว ต่อให้ดาวหมดฟ้า ต่อให้คนทั้งโลกไม่เข้าใจ ก็รู้ไว้อย่างได้ไหมว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันรู้ว่าเธอพยายาม รู้